รายการดีมีคุณภาพระดับจักรวาลได้มาเสิร์ฟถึงที่แล้วนะครับที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้อิ่มเอมความรู้เกี่ยวกับเล่นเกมเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำครับในแทนตัวกับรายการไม่โกโคเลฟิชิโร่มันจะมารีวิวปืน AA-12 นะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Edward the Man-Eating Train นะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยจะทรงพลังขนาดไหนรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ปืน AA-12 นะครับเป็นปืนที่ผมสุ่มมาได้จากกล่องสุ่มนะครับเป็นปืนระดับสีม่วงเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดูเลยนะครับว่ามันจะทรงพลังขนาดไหนนะครับผมเพราะถ้าเราดูในหน้าต่างแบบนี้เนี่ยเราก็คงนึกไม่ออกหรอกเนาะไปลุยกันเลย มาแล้วครับจังหวะนี้ ให้เข้ามาใกล้ใกล้ใกล้หน่อยใกล้หน่อย โอ้ย ระยะนี้ไม่ได้ระยะนี้ไม่ได้ต้องให้มันเข้ามาใกล้อะ รับรองว่ามัน นะ เอาอีกชนไปชนไปอาละวาดได้เต็มที่เอาจัดเลย โจลูกโหยิงโคตรสะใจ นี่เราเน้นแขนนะเนี่ย เลือดครึ่งหลอดแล้วอะ โอ้โห โคตรมันนะบอกเลยเอนะครับเป็นปืนลูกซองที่ไม่ผิดหวังมาก เรียบร้อยแขนขาดหนึ่งข้างไงน้อง มาเอาลูกเอาแม็กหน่อย แขนขาดหนึ่งข้างคือไปเลย โอ้แต่ข้อเสียคือแม่งยิงลูกน้องไม่ได้ดิไอ้ลูกน้องมันก็จะยิงไปเรื่อยๆนี่แหละสาเหตุที่ผมต้องพกปืนพกมานะครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆน้อง มา เหี้ยเสียงปืน Desert Eagle มันเสียงมาจากเกม X-Shot ผมจำเสียงนี้ได้ นะครับผมอยู่วงการเกมมานาน มากๆ แต่ที่แน่นานสุดคือเกม X-Shot เนี่ยแหละ จำได้เลยเสียงเนี้ยโป้งโป้งโป้งโอ้โห แต่ว่าผู้พัฒนาเกมนี้เขาเล่น X-Shot บ่อย <laughs> จัดไป โอ้ย เอ้ย มาดิบ่ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไอ้น้อง ว่ามาโอ้อยากยิงแขนมากเลย เน้นแขนหน่อยแป๊บนึง เอาไปละไอ้เจ้ย มาอีหน่อนี้ไม่น่าจะกลับไปแล้วมั้ง เฮ้ย ลบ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  จุ นึกสภาพแม่งแบบไม่ติดเกาะนะ มันบอกเลยยิงทีเลือดยุบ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 ไปเลยเอมาต่อเลยนะครับอันนี้เป็นระดับโลเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งไม่รู้เป็นอะไรกับระดับโลช่วงนี้ มันสุ่มบ่อยเหลือเกิน มันผ่านทางนี้บ่อยเหลือเกิน ยัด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 โอ้ยแม่งเจ็บเหี้ย เจ็บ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 จริงอันเนี้ยเจ็บจริง โดนอีกทีคือแม่ง กูตายแน่บอกเลยกูคิดบอกเลย เฮ้ย เชี่ยแม่งหมาละ ไม่หมดแรงโคตรง่ายเลย ยัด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 เข้าไป จุ เฮ้ยอุ้ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันวนลูประดับโลหลายรอบจังเลยวะ มันเกิดอะไรขึ้นเพราะช่วงนี้ผมไม่ได้ดูแมปเลยนะพอมาแล้วมาแล้ว เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ใกล้แบบโจมมันเลยอะ ขึ้นกระไดก่อน ว่ามาว่ามา เอาดิ เฮ้ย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  โอ้ ยัด เฮ้ย จูลูก จูลูก มาเลยมาดิ อยู่กับเพื่อนเนี่ยแหละ ให้เพื่อนเรา damage ให้เฉยเลย ยัดยัดยัด ไป หมดแล้วลูกอะหมดแล้ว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  เดี๋ยวยิงลูกน้องทิ้งก่อน อยู่นิ่งๆดิ โอ้โหยิงโดนรถเฉย อย่าไปยิงรถมันนะ มันไม่ระเบิด นะครับนอกจากปืนระเบิดปืนระเบิดนี่คือระเบิดจริงๆอ่ะเอ้ยขยับมาทำไมล่ะ โอเคดีดีดี ระเบิดไปเฮ้ยมาแล้ว ยัดยัดยัดเย้ย อุ้ยป้องกันตัวแล้วจังหวะนี้ถอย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 มากองอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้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 ย จุลุก วิ่งกันเป็นว่าเล่นเลย วิ่งทางนี้แล้วกัน <laughs> มันอัดแน่นปลากระป๋องดีจังเลยเอาไปนู่นแล้วโอ้ยวิ่งเหนื่อยว่ะนี่แหละคือข้อเสียลูกซองเว้ยเราต้องไล่ตามมันเว้ย เหมือนเราเป็น hunter อะไรเงี้ยนักล่าผี นะเราต้องตามมันเลยนะครับยิงระยะไกลไม่ได้ถ้าระยะไกลคือ damage มันกระจอกไปเลยเดี๋ยวเสียงสวรรค์งูกำลังเติมลูกอยู่ เฮ้ยมาแล้ววะ โปะโปะโปะ จุ reload นานอยู่ โบกี้วูพังแล้วเฮ้ยออกมา เดี๋ยวไม่มีที่เติมลูก จุกเย้ย จุก อุ้ยแขนมันจะขาดแล้วนะ ยัดซ้ำ ยัดซ้ำระเบิด เอากำแพงตรงนี้ก็พังอีกพื้นก็พังอีกโอ้ย โหแม่งโคตรรันทดเลยคลิปนี้เดี๋ยวมัน3รอบแล้วนะ ไม่สิ4รอบแล้ว 3 4วะนับไม่ถูกแล้วตอนนี้ แล้ว ผมต้องไปเช็คแบบจริงๆแล้วว่าทำไมมันระดับโลหลายรอบจังวะหรือใครไปโหวตเปล่าวะแบบโหวตให้มันวนลูปอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้เอ้ยนี่ครั้งแรกเนี่ยผมเล่นแล้วแบบเจอ ระดับโล 3-4 ครั้งติดเลยเนี่ยปกติจะแบบ moderate high อะไรประมาณนี้ low น้อยมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับลูกซองแล้วต้องระดับ low เท่านั้นแหละพอระดับ low ปุ๊บมึงยัดลูกซองให้เต็มที่เลยนะครับผมคือแบบสารพัดปืนเนี่ยมึงใช้ให้เต็มที่เลยนะครับผมแต่พอระดับ moderate กับ high นี่คือ ต้องวางแผนกันใหม่ คือเอาง่ายๆก็คือลูกซองมันไม่ดีแล้ว <laughs> ยัดเลย จุ ชนทีเดียวแล้วก็แทงเลยเหรอวะ ถอยมาเบคอน หลบหลบหลบโปะโปะโปะ จุลุ เฮ้ย ตัดทีก็มาอีก จุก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 ยิงลัทธิก่อนนึง โอ้ ล่วง ไปเลย โอเคหาเติมลูกก่อนตอนนี้ ยังไงวะเฮ้ยมาแล้ว อุ้ย ยัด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  ถอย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  โหชุลมุนมาตรงนี้ หลบเลยหลบเลย เฮ้ยโหเฮ้ยลบ จะแตกแล้วอ่ะนะ โปะเข้าไป เรียบร้อย หายไปจากโลกเลยรถไฟ โอเคเดี๋ยวเติมเลือดก่อนมาต่อเลย รับประกันความมัน เข้ามาใกล้ๆดิเข้ามาใกล้ๆดิ เออนั่นแหละสวย โปะเข้าไป จุลุก มุมนี้เสร็จดิ โห damage 20อะระยะใกล้อะแบบ20รัวๆเลยอะ เอาไปเรียบร้อย เก็บลัทธิกัน เริ่มรำคาญเพื่อนเองละ โอ้ย นี่แหละสาเหตุที่เราตกบ่อยเนี่ยเพราะว่า prop มันอะทรัพยากรมันอะ ชอบมาดีดใส่เราฮะบ้าบอ โอ้ย ไม้แก้วรถไฟ สู้จนวินาทีสุดท้ายอะ เอาหมดอีกโอ้ย ไปประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวปืน AA-12 นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ผมถ้าผู้ชมอยู่ผม ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคจะไปกันดีๆเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยนะ